สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนเช่นเคยในช่อง
Pai ga lift gub gift ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคลองมะเดื่อในช่วงฤดูร้อนกันนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะมี
จะมีน้ำหรือเปล่า
ก็เพราะว่านะครับช่วงนี้ฤดูร้อนเนี่ยตั้งแต่ที่เข้าเข้าฤดูร้อนเป็นอย่างเป็นทางการอ่ะก็คือตลอดตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่มีฝนตกเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับเพิ่งมีมาตกเมื่อประมาณช่วง
อืม
สองสามวันที่แล้วนะครับ
สองสามวันที่ผ่านมา
ก็คือตกทั้งวันเลยแต่ว่าไม่ตกแรงนะตกแบบ เรื่อยๆนะครับแล้วก็
พอให้ได้ชุ่มฉ่ำให้อากาศเย็นๆ
ใช่ เย็นเย็นสบายนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ผัดมาอีกวันหนึ่งก็มีตกแบบปล่อยๆแล้วก็หายไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตกขนาดเนี้ยนะครับ ว่าคลองมะเดื่อจะมีน้ำหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคลองมะเดื่อในช่วงฤดูร้อนกันไม่รอช้า
ไปกันเลย
ลุย
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลองมะเดื่อเนี่ยจะห่างจากบ้านผมเนี่ยไม่ไกลนะครับประมาณสองกิโลนะครับเดี๋ยวที่แรกเราจะพาเพื่อนๆแวะไป ตรงจุดที่เรามากางเต็นท์ในช่วงฤดูฝนนะครับว่าเป็นยังไงมีน้ำหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือที่แรกที่เราจะไปกันปะไปชมกันด้านในกันดีกว่า
ถ้าหน้าฝนนี้คงแบบเขียวขจีนะ
ใช่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นช่วงฤดูฝนผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆจะมากางเต็นท์เนี่ยโอ้โหต้องมาให้ไวและจองล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าจุดนี้คือจุดที่แบบเด็ดๆเลยนะครับคนมากางเต็นท์เยอะมากนะครับแต่ช่วงฤดูร้อนก็อย่างที่บอกนะครับมันก็จะ drop ๆหน่อยเพราะมันไม่มีน้ำครับถ้าคลองมะเดื่อไม่มีน้ำเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะไม่นิยมมาครับเพราะว่ามันมันร้อนแล้วก็ไม่มีน้ำให้เล่นเนี่ยนะครับมันก็เลยไม่มีอะไรให้ผ่อนคลายเนาะส่วนมากคนจะเลือกไปแถบไปแถบเอ้ย
ใช่
ไปแถบโซนเขื่อนนะครับเพราะว่าตรงโซนนู้นนะเขาจะมีน้ำตลอดเพราะว่ามันมีทั้งจุดกางเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็ เป็นพวกแบบบ้านพักนะครับรีสอร์ทติดแม่น้ำตรงนั้นก็จะ นิยมกว่าในช่วงฤดูร้อนนะครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวในช่วงฤดูร้อนก็ เลือกให้ดีนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูว่า อ่าตรงไหนเนี่ยเหมาะสมที่จะไปนะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำก็คือโซนช่วงคลองมะเดื่อเนี่ยให้มาช่วงฤดูฝนจะดีที่สุดครับ
ฝนเป็นต้นไปใช่ไหม
ใช่ นะครับ อันนี้ที่แรกก็คือ The Bird Camp นะครับ โอ้โห ช่วงเทศกาลนี้คือไม่มี ไม่มีทำเลให้กางเลย เพราะว่าแน่นเลยฮะ อันนี้ก็เห็นไหมครับ ปิด ปิดไปนะ ปิดไป เพราะว่ามันไม่มีน้ำอะเนาะ
อืม
ครับ มีสัตว์ส่วนมากครับ ครับนะครับ เห็นความแห้งแล้งครับ เห็นความแห้งแล้ง ไม่มีความเขียว แต่มันก็มีเขียวขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะมีฝนตกช่วงหนึ่งอ่ะ
อืม
เออ ครับ มาไปชมนะ โอ้โห ชุบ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 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกัน <laughs> ด้านล่างนี่คือน้ำนะครับ ไป ไปดู โอ้โห
เด็กของเดือหรือเปล่า
มา มาดูกันนะครับ น้ำ โอ้ย ผมนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใส่หมวก โอ้โห โอ้ เดี๋ยวก่อน ลงยังไง ลงยังไง ลงไปดูน้ำนะครับ
บันไดมีอยู่นู่น
ไป เดี๋ยวเราลงไปชมน้ำ
นึกนึกภาพอะไรนะ before กับ after ตอนที่
นี่ครับ ตรงนี้
ช่วงมีน้ำ
ใช่
ตรงนี้ก็จะน้ำอยู่ประมาณไหนได้
ใช่ น้ำ อุ้ย น้ำน่าจะอยู่
ประมาณนี้ได้ไหม
ดูนะครับ มันไม่เหลือน้ำเลยครับ นี่ครับ ฝนตกวันหนึ่งไม่ ไม่พอที่จะมีน้ำนะครับ น่าจะตกสักอาทิตย์หนึ่งอะ น้ำน่าจะมีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือชานบันได แสดงว่าตรงจุดนี้นะครับ ลงไปเนี่ยมันจะมีน้ำ อู้ ประมาณ ประมาณเกือบสองเมตรมั้ง จากตรงที่เรานั่งเนาะ
แต่มันก็น่าเล่นนะตอนช่วงถ้ามีฝนน่ะแต่ก็วางระวังอะไรน้ำป่าเหรอ
ใช่ น้ำป่า ใช่ ถูกต้องนะครับ แต่ว่าที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเป็นต้นน้ำเลยแล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้พาเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อจากนี้นะครับ อันนี้ให้มาดูโซนแรกก่อน
เราจะลุยไปถึงข้างในเลยใช่ไหมเนี่ย
อาจจะขี่ไปไม่ ไม่ถึงกับไกลมาก เพราะด้วยรถ <laughs> รถไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ก็คือจริงๆอ่ะ แถวโซนนี้จะเป็นต้นน้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะไหลไปบรรจบกันที่วังตะไคร้นะครับ ซึ่งวังตะไคร้เนี่ยจะมีน้ำอยู่สองเส้นนะครับ
ว้าว
ซึ่งเส้นนี้ก็คืออีกหนึ่งเส้นที่จะไปถึงวังตะไคร้นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มีน้ำเนี่ย เพื่อนๆแบบว่าล่อง ล่องอะไร ล่อง ล่องห่วงยางนะ เพื่อนๆสามารถล่องยาวได้เลย แล้วมันก็จะไปออกวังตะไคร้นะครับ แต่ก็ตอนกลับก็คิดเอาเองแล้วกันว่าเพื่อนๆจะกลับยังไงนะ <laughs> นะครับ ไปลงไปดูข้างล่างกันว่าเป็นยังไง
ลงเลยเหรอ
ลงเลย
ส่งตัวแทนลงไปค่ะไปค่ะไปค่ะ <laughs> ขาแทบเคล็ด
อ๋อไม่ลงมาเหรอ
ไม่รู้
นี่ครับ
นึกสภาพด้วยจะขึ้นยังไง
บรรยากาศ โอ้โหเล่นน้ำ อื้อหือ นะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับ มีแต่ความแห้ง <laughs> มีแต่โขดหินนะครับถ้าเพื่อนๆ คิดที่จะมาในช่วงนี้ก็จะบอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะได้มาเล่นหินแทนนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นน้ำ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วคิดว่าควรมาตอนช่วงประมาณเดือนไหน
อ่า น่าจะช่วงแบบปลายฝนนะปลายฝนน้ำก็น่าจะเริ่มมีแล้วนะครับ เออต้องมาช่วงแบบฝนแรกๆอ่ะแต่ไม่ใช่เอาแบบช่วงพายุนะถ้าเกิดช่วงพายุมาก็
อืม
เพื่อนๆก็จะได้พบกับน้ำสีแดงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงเล่นไม่ได้นะครับให้มาช่วงแบบฝนอ่อนๆแบบว่ากำลังเริ่มฝนน่ะ น้ำมันกำลังจะใสๆพอดีแล้วก็เหมาะที่จะเล่นนะครับไป
อืม
ไปลุยที่ต่อไปข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปไปยังสถานที่ต่อไปด้านในกันเฮ้ยแต่บอกว่าช่วงเช้านี้อากาศดีนะ เย็นๆเนาะ
อืม
ถ้าเกิด เพื่อนๆจะมากางเต็นท์ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่มีน้ำแค่นั้นเอง แต่ตอนเช้าเนี่ยอากาศดีอยู่
ถ้าเกิดชอบความสงบอ่ะ
อืม
ก็กางได้นะ จริง
แต่ว่า ให้ดูข้างหลังครับมันไม่มีใครอยู่เลย
แต่กลางคืนก็จะวังเวงค่ะ
มันเงียบ เงียบเวิ้งว้างแต่บอกว่า ได้คำเดียวสงบครับ แต่ตอนกลางวันแล้วก็บ่ายๆไปเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนระอุมากนะครับ ก็ ไปไม่รอช้า เดี๋ยวไปด้านในกันดีกว่า
<laughs>
ทางค่อนข้างขรุขระนะครับอาจต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะอันนี้เราต่อต่อไมค์นะไมค์ wireless ก็อาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรแทรกนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียง
เออ
อูอีอูอีซูซ่าก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> นี่ครับก็บรรยากาศนะครับตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์จุดแรกนะครับแต่ด้านในก็ยังมีอีกนะยังมีให้กางเต็นท์อยู่แล้วก็ มีจุดเล่นน้ำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแรกที่แบบเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอก่อนเลย อ่าก็ประมาณนี้เนาะตรงนี้ครับวิวสวยๆเลย ครับหน้ามืดไปหน่อยนะ
อันนี้ที่ไม่ใช่อะไร
แสง
แสง
เออ จุดนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะฮะจุดสตาร์ทของคลองมะเดื่อ แรกๆยังไหวแต่ต่อไปเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่ารถเก๋งนะครับถ้าเกิดมาช่วงนี้ก็ยังพอเข้าไปได้เนาะมันยังเห็น มันยังพอเห็นทางอยู่ถ้าเกิดเป็นฝนเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำขังแล้วพอขึ้นมันจะลำบาก นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีแต่โขดหินไม่งั้นรถเพื่อนๆนี่อาจจะขูดได้นะครับอ่า ไม่หาย อันนี้ก็จะเป็นร้าน ครับขายของฝากนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีของฝากเท่าไหร่เพราะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเข้ามานะครับ แต่ก่อนแถวนี้นะครับคน ยังไม่ค่อยรู้จักกันมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากมีแต่ ชาวออฟโรดนะครับจะเข้ามากันบ่อยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะปัจจุบันก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับมีเป็นบางจุดแต่ข้างในลึกๆจะไม่มีเลย แต่ก่อนไปแค่สวนผลไม้นะครับคลองมะเดื่อ ปัจจุบันก็อย่างว่านะตามกาลเวลาคนนิยมท่องเที่ยวธรรมชาติเนาะ ก็เลย ครับมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แต่น้ำข้างในใสจริงครับเพื่อนๆบอกไปเลย ครับ
เหมาะกับไอ้นี่นะ อะไรนะรถที่เขาอะไรอะไร
วิบาก
เออรถวิบากปะ
ตรงจุดนี้จะเป็นพวกอ่า เอ ที วี นะครับ แต่พอไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
พักพัก
พักชั่วคราวนะครับรอฝนมา ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดฝนตกหนักๆน้ำจะขังเลยนะครับ เดินทางค่อนข้างลำบาก บรรยากาศธรรมชาติสวยๆนะครับไหนไม่มีน้ำด้วยหรอ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ๋อ
ฮะ
มีน้ำด้วยเขาลงทำสวน
เขาก็มีของบอย
อ๋อเขาขุดบ่อไหมไม่ชึบชึบ เอา ครับ อ่านาน หลายเดือน โอ้นี่มันอาณาจักรเลยเนี่ย
อันอันนี้หน้า
น่าจะเพิ่งทำใหม่ ซึ่งตอนหน้าฝนที่แล้วเนี่ยเราเรามาไม่เจอ โอ้โหอันนี้คืออาณาจักรเลยเนี่ย อันนี้น่าจะครบครันเลยนะทำบ้านพักกลางเต็นท์
อันนี้วิวสวยมาก
จุดจุดเล่นน้ำนะครับ
วิวสวยมาก
จุดเบิกวิวอันนี้สวนลุงพร สวนลุงพรคลองมะเดื่อ ไปเราต้องไปถูไถด้านในกันต่อ การเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนครับ สวนลุงโชยนะสวนลุงโชยด้านใน
อุ้ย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 
เอออีกอย่างหนึ่งลืมบอกถ้าเกิด มาเที่ยวโซนเนี้ย ไม่ว่าจะฤดูไหนเนี่ยให้ระมัดระวังอย่างเดียว ช้าง
น้องช้าง
น้องช้างชอบลงมาเล่นครับกลางคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงประทัดตลอดนะครับปุ้งปังปุ้งปังครับไล่น้องช้างขึ้นเขานะครับ เขาก็รู้กันอยู่ว่าช้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสัตว์อันตราย เนาะ ก็คือหลายเคสที่เจอมันก็มีออกข่าวบ่อยอยู่นะที่ช้างไปอาละวาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันจะมาเมื่อไหร่ตอนไหนนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดคิด
ก็ก็เข้าใจตามธรรมชาติอ่ะอืม
ใช่ธรรมชาติของเขาเพราะว่าเรามาอยู่ใน ในพื้นที่ของเขาอ่ะเออก็เป็นเรื่องปกติ จุดโซนนี้จุดโซนนี้ก็จะไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีแบบว่าไฟฟ้าเข้าถึง อ่าแต่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์แทนที่เราเห็นนะ นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ เออ
เราลงได้แล้วอยู่ ลงได้ตอนไม่มีน้ำเนี่ย อืม
อ่า บริเวณจุดนี้นะครับเมื่อฝนที่แล้วเนี่ย ตรงข้างหลังเนี่ยนะครับ น้ำจะเยอะมากเนาะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็จะแบบว่ามี
น้ำไหล
น้ำไหลนะครับ
น้ำไหลตรงกลางถนนแล้วก็
ใช่แล้วคนก็จะขี่ขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบนอย่างนี้นะครับ
ที่จะมีคลิปลง
ใช่ด้านบนคือข้างบนเฮ้ยแต่ไม่
จุดไฮไลท์นะตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์
ยังเข้าไปข้างในอีกมีข้างในอีก
ไปอีกเหรอ
ใช่ข้างในก็ยังไปได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะขับไปไหมนะครับก็นี่คือบริเวณจุดนี้จุดแรกนะครับที่คนนิยม ขี่ฟู่ไปนะครับแล้วตรงนี้ก็คนเล่นน้ำก็เยอะด้วย
ฟู่ ฟู่มา
นะครับด้านหลังก็แต่ก่อนที่เรามาน้ำก็เยอะนะครับแต่ปัจจุบันก็อย่างที่เห็น มันเหลือแต่ โขดหิน
โขดหิน
นะครับ <laughs>
ปกติน้ำมันจะอยู่ตรงประมาณไหนเนาะ
นี่ตรงนี้ตรงหินตรงนั้นนะ ประมาณกอไม้เนี่ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบ ลึก ประมาณครึ่งเข่า
ก็แค่บริเวณแค่ตรงนี้ปะ
ใช่ตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้เขาเหลือแต่โขดหิน <laughs>
เงียบสงบ
อ่า เงียบสงบนะครับ เดี๋ยวเรา
เหมือนเหมือนเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติไปด้วยไหม
ใช่ฟังเสียง มีแต่เสียงธรรมชาตินะครับ อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะเข้าไปข้างในหรือเปล่าเนาะ
ไป ลุย
ลุยต่อไหมข้างใน
ต่อเลย
โอเคนะครับ ลุยกันต่อครับด้านบน ไม่รู้ว่าเราจะไปกันได้ถึงจุดไหนเนาะ
อืม
ถ้าไม่ไหวเราคงต้องหยุดพัก ไปได้วะ
ไปได้เหรอ
โอเคเข้าไปดูไหม
อืม
ฮะ เฮ้ยลองดูลองดู จะกลับวะ
อุ๊ยชุด
เราอาจจะเข้าไปไม่สุดนะเนาะ ใช่ไหม
อืม
คือได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับแต่เราจุดเนี้ยเราไม่เคยเข้าไปไงเรามาถึงแค่จุดตรงเมื่อกี้ จุด
อืม
จุดตรงสะพานตรงเชื่อม ครับ อ๋อคนนี้คลองอะไรคลองเดื่อแคมปิ้งนะครับ อ่า แรงจริง โอ้ ขับไปได้สักแป๊บนะครับ <laughs> เราก็ยูเทิร์นกลับเนื่องจากทางข้างในค่อนข้างที่จะขรุขระเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เราสงสารรถแม่นะครับรถนี้เอาไว้ใช้ซื้อแกงนะครับ มันไม่ได้เอาไว้ใช้ขึ้นเขานะครับก็เลยวนกลับนะครับเอาไว้ฤดูฝนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่า เราเน้นพาเพื่อนๆมาชมนะครับบรรยากาศคลองมะเดื่อในช่วงฤดูร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกเราไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพราะว่ารถมันไม่เหมาะที่จะพามาขึ้นเขาเท่าไหร่นะครับด้วยน้ำน้ำหนักเราสองคนก็เยอะแล้วนะครับกับรถคันเล็กๆกระจิ้วนึง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอ่า เอาแรมมานี่แต่ไม่ work ว่ะ ทายทาย
อายุ
เขาตัดเสียงออก
โอ้ย ว้าว
ไอ้จุดข้างในที่เข้าไปน่าจะเป็นจุดที่รถ อ่ารถแบบว่า โฟร์ wheel อ่ะชอบชอบท้าทาย
อืม
ท้าทายตัวเองอ่ะก็คือ ขับรถข้ามคลองอ่ะเออแล้วทีเนี้ยขับข้ามไปแล้วรถแบบว่าข้ามได้บ้างไม่ได้บ้างที่มีเป็นข่าวอ่ะเออจริงๆก็อยากจะเข้าไปนะแต่ว่าทางมันไม่เอื้อจริงๆครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะ
อืม
เพราะว่ารถมันไม่เอื้อจริงๆและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในยามเช้า เคย มีข่าวว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ด้วยหลายปัจจัยนะครับ ก็ต้องยุติไป ถามว่ามันการกลางเอ้ยไม่ใช่การกลางดิอ่างเก็บน้ำถามว่าดีไหมมันก็มีส่วนดีครับคือมันช่วยกักเก็บน้ำเนาะแต่ถ้าเกิดข้อเสียก็คือ
อืม
มันก็จะทำลายป่าคือป่าตรงเนี้ยมันจะไม่มันจะไม่มีให้เราเห็นอีกเลย มันจะกลายเป็นน้ำหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเนาะ แต่ก็ไม่มีการสร้างเนาะตอนนี้
อืม
พื้นที่มันจะยื่น ออกจากคลองมะเดื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปจุดที่มีน้ำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไป เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ไปลุย ซึ่งข้างบนข้างล่างก็คือเปิดหกโมงนะครับ แล้วก็ปิดหกโมง แต่ว่าบนเขื่อนเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับเขาเขาก็ปิดแล้ว
แต่ช่วง แต่ช่วงนี้เขาจะมีไอ้นี่นี่เขาช่องลมไปได้ใช่ไหม
ไปได้แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงนะไม่รู้จะแรงหรือเปืล่านะครับ
อ ม
แต่อันนี้มันมันไปทุกปีอยู่แล้ว แต่ยิ่งช่วงหน้าแบบว่าอะไรวะปลายฝนอะที่แบบฝนไม่ตกอะแล้วน้ำมันเริ่มแห้งอะตรงนั้นมันจะสวยมาก
อืม
มันจะเขียืวๆชอุ่มเลย
อ ม
อ่าด้านในเขื่อนนะด้านในเขื่อน นู่นไปดูตรงนู้น เพื่อนๆหลายคนคงเคยมาแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ มา ถ่ายให้ดูในช่วงที่มันฤดูร้อนเนาะว่า
อัปเดตอัปเดต
ใช่อัปเดตมีอะไรบ้าง น่าจะ บี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ
ไปไหนคะ
ต่อไปเราจะไปสวนลุงเล็กนะครับ ใช่ไหม
ฮะ
สวนลุงเล็กเออสวนลุงเล็กกันแหละ ตรงที่เขานิยมเล่นน้ำกันนะไปไม่รอช้า วันนี้นะครับ เจ้าหลีดร้อยยี่สิบห้ารถซื้อแกงของแม่นะครับ จะพาเราทัวร์ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้คนก็จะแน่นๆ ยิ่งเป็นเทศกาลนะครับ เพื่อนๆถ้ามานี่ทำใจรอได้เลยเนาะ
อืม
รถติดแล้วแน่นมากนะครับ เยอะมาก
อืมจอดตรงนี้มีรถเหมือนแม่ด้วยจอดตรงนี้ก็ได้อยู่ ขออนุญาตนะยู จอดเลยบอกงี้หน่อยก็ได้นะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้เหรอ
ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวจะพาทัวร์สวนลุงเล็กนะครับ อ่ะจุดนี้จะเป็นจุดเล่นน้ำที่มีน้ำเล่นตลอดปีนะครับ โอ้ซึ่งเราแปลกใจมากเลยเนาะ
อืม
คือคนเยอะมากดูเห็นแล้วกัน ครับรถเยอะมาก นี่วันธรรมดาแล้วเนี่ยเพิ่งช่วงจะเก้าโมงกว่า
วันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงแต่ก็เป็นศุกร์สุดท้ายอาทิตย์หน้าก็ใกล้เปิดเทอมกันแล้วค่ะ
เออ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ และนี่ก็คือนะครับคลองมะเดื่อในฤดูร้อนนะครับซึ่งเราก็แอบแอบมีแถมไปเขื่อนขุนด่านนะครับ
ร้อนค่ะ
อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็มีสวนลุงเล็กนะครับ
แล้วก็แถมอีก
ใช่
ส่วนลุงเล็กไง
ใช่ <laughs> ก็คือถ้าเกิด
แถมแล้วแถมอีก
อ่ะฮะก็คือถ้าเพื่อนๆจะมาที่นครนายกนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับ
อืม
ก็ไม่แนะนำให้ไปคลองมะเดื่อเพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือจะไม่มีน้ำถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นน้ำนะครับ ก็คือไปโซน
ได้สองที่อ่าโซนทางเขื่อนใช่
เขื่อน อ่า เขื่อนขุนด่าน แล้วก็ ตลอดแนวทางที่เขื่อนปล่อยน้ำเนี่ยมันจะมีพวกรีสอร์ทแล้วก็จุดเล่นน้ำเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยจะไปตรงไหนคือตรงเนี้ยจะมีน้ำเล่นตลอดปี แต่วันนี้เรายกตัวอย่างหนึ่งที่ก็คือสวนลุงเล็กนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือคนนิยมมากันค่อนข้างค่อนข้างมาก
ใช่
แล้วก็ทุกอย่างมันครบไงอย่างซุ้มศาลาที่ให้เช่าให้นั่งเนี่ยก็คือตรงนั้นเขาก็จะมีบริการให้มีปลั๊กไฟเสียบไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกจุดเนี่ยก็คือเขาจะครอบคลุมด้วย แต่ที่อื่นนี้เราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาก็ อ่ะ แนะนำ แนะนำอะไรนะตรวจทานดูให้ดีก่อนว่า
อืม
จะมาคลองมะเดื่อหรือจะมา ทางโซนเขื่อนดีนะครับก็ประมาณนี้ก็หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ